เป็นเรื่องจริงนะครับที่แมนยูให้ความสนใจในตัวซูซูกินะครับในประตูของอุรุวะเรดจริงๆ แต่แค่ยังไม่มีการคุยกับอุรุวะเรดแบบจริงจังเลย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างโรมาโน่ครับออกมายืนยันว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจไซออนซูซูกิครับผู้รักษาประตูทีมชาติญี่ปุ่นจริงๆ แต่ยังไม่ถึงขั้นการเปิดเจรจากับอุรุวะเรดต้นสังกัดของทางซูซูกิตอนแรกครับสื่อจากแดนปลาดิบญี่ปุ่นอย่างสปอนิชิครับออกมาเปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่านายด่านวัย 20 ปีอย่างซูซูกิเป็นนักเตะที่แมนยูให้ความสนใจและเฝ้าติดตามมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วก็บอกว่าเขามีโอกาสกลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเจลีกครับหลังจากแมนยูยื่นข้อเสนอ 5 ล้านปอนด์มากกว่าสถิติของเคียวโกะฟุรุฮาชิที่เซลติกยอมจ่ายที่ 4.5 ล้านปอนด์เมื่อปี 2021 ล่าสุดโรมาโน่ออกมาคอนเฟิร์มว่าแมนยูให้ความสนใจซูซูกิจริงๆครับโดยพิจารณาเป็น1ใน 3 ตัวเลือกผู้รักษาประตูสำรองและการพูดคุยยังอยู่แค่ระดับของผู้เล่นเท่านั้นส่วนการพูดคุยกับทางอุรุวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดของซูซูกิยังไม่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากแมนยูยังยุ่งอยู่กับการเจรจาเพื่อปิดดีลอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานอยู่นะครับแมนยูกำลังไล่ล่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งมาแทนที่ของดาบิด เด เคอาลามะแล้วก็มองหา backup ในตำแหน่งนี้ครับมาแทนที่โควต้าของแจ็คบาแลนที่หมดสัญญายืมตัวก่อนจะไปอยู่กับเรนเจอร์สนะครับรวมถึงทอมฮิตันที่กำลังมีข่าวกับโลตันทาวน์ด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้ครับมองซูซูกิด้วยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจจริงๆอยากจะได้นะครับโอ้ต้องมาตามอนาคตของนายประตูวัย 20 ปีคนนี้จากเจลีกญี่ปุ่นนะครับว่าจะเป็นยังไงแมนยูเอาจริงหรือเปล่า